เรียกว่าเป็นจังหวะซิทคอมเลยก็ว่าได้นะ เมื่ออวตารได้โพสต์ลงไปในกลุ่มข่าววอลเลย์บอลไทยต่างประเทศทั่วโลก เกี่ยวกับมือตบสาวทีมไดมอนด์ฟู้ด ออมศศิภาพร ซึ่งอวตารได้โพสต์ลงไปว่า ออมไม่ต้องกระโดดเสิร์ฟหรอกค่ะ ถ้าจะเบาขนาดเนี้ย ยืนเสิร์ฟแรงกว่า ใช้แรงน้อยกว่า นี่ แอดมินเพิ่ม acting เข้าไปด้วยนะ <laughs> แล้วจังหวะซิทคอมก็เกิดขึ้นเมื่อออมศศิภาพรเนี่ยมาเห็นเข้า และก็ได้คอมเมนต์ไปแบบนี้นะครับ โดยออมศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ได้คอมเมนต์ไปว่าขอบคุณค่ะ งานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับมากดไลค์ให้ออมกันแบบอื้อหือสำหรับแอดมิน แอดมินก็ขอแสดงความคิดเห็นว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ แอดมินขอชื่นชมออมศศิภาพรนะครับ ที่แบบโอ้โห ตอบโต้ได้แบบสวยงามมากสง่ามงลงเลยครับ แล้วแอดมินก็เชื่อว่าออมศศิภาพรเนี่ยไปได้ไกลอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย หากแอดมินมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็จะมาเล่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย